สวัสดีค่ะ เจอกับบีอีกแล้วนะคะ ตอนนี้บีมา ส่งของที่ ที่นี่เขาเรียกอะไรนะ
อนุสาวรีย์
อนุสาวรีย์ชัย บีมาส่งของนะคะ แล้วก็มาแวะเดิน market ที่นี่ของเยอะนะ คล้ายๆ คล้ายๆเสื้อผ้าแบบ เสื้อผ้าประตูน้ำใช่ไหม คล้ายๆประตูน้ำ นี่ก็เป็น market ข้างนอกนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินหา ร้าน อะไรนะคะลูก ชาบูเหรอ นี่บรรยากาศอนุสาวรีย์ชัย ไป เราก็จะมากินร้านนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวขึ้นไปดูนะคะว่า ร้านเขาเปิดหรือยัง เปิดหรือยัง เปิดแล้ว อันนี้อะไรอ่ะ
เอามือเข้าไป
อ่ะ
นั่งตรงไหน
เหนื่อย เดินเหนื่อย คนยังไม่ค่อยมี นั่งริมๆแล้วมั้ง
บุฟเฟ่ต์
ตอนนี้บีก็เข้ามาในร้านแล้วนะคะ บรรยากาศในร้านนะคะ ตอนนี้อยู่ในช่วงหัววัน คนยังไม่ค่อยมี
ข้าวผัดกระเทียมปะ
แต่ ลูกสั่งมาเลย เดี๋ยวมาดูนะคะว่าบีจะสั่งอะไรนะคะ แต่ว่าบีไม่สั่งหรอกให้ลูกสั่ง เดี๋ยวมาดูนะคะว่าบีสั่งอะไรมั่งเนาะ อันนี้ก็จะเป็น หมึกกุ้งนะคะ หมึกกุ้ง แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น อันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ แม่ไม่รู้จัก อันนี้จะเป็นหมูสไลด์ แล้วก็ตามด้วยหมี่หยก แล้วก็ผักนะคะ แล้วก็ไข่2ฟอง แล้วก็น้ำแบบนี้นะคะ แล้วพี่ก็จะสั่งข้าว อันนี้เขาเรียกข้าว คลุกกระเทียมเหรอ ข้าวผัดกระเทียม ข้าวผัดกระเทียม ข้าวคลุกกระเทียม ข้าวผัดกระเทียม แล้วก็เครื่องเคียงก็จะมีหอมมีกระเทียม มีพริก บีก็จะจัดแบบนี้นะจ๊ะ ของบีแบบว่าโหลูกให้ลูกปรุงให้จะแบบกระเทียมเต็มถ้วย แล้วก็พอ บีดื่มน้ำชานะจ๊ะวันนี้ โอเคนะคะ เดี๋ยวบีขอตัวทานก่อนนะจ๊ะ มาค่ะทุกคนมาทานด้วยกันนะจ๊ะ มาทานด้วยกันนะคะ อ่ะ จุ่มไข่ลงไปนะคะ เป็นแบบนี้ แล้วก็จุ่มน้ำจิ้ม มาลองข้าวคลุกกระเทียม ข้าวผัดกระเทียม ข้าวคลุกกระเทียมกลิ่นแปลกๆ อันนี้เปลี่ยนเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดมั่งนะคะ เห็นไหม เป็นปลาหมึกนะคะ อันนี้แซ่บ ข้าวคลุกกระเทียม จะออกแบบ หอมกระเทียมอ่ะแข็งๆ บีชอบกินอันนี้อร่อย ปลาหมึก จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ด ไม่จุ่มก่อนจุ่มก่อน มันจุ่มไข่ แล้วก็จิ้มน้ำจิ้ม มะม่วงเปรี้ยวนะคะดูน้ำจิ้ม ตอนนี้บีกลับมาถึงบ้านแล้วนะจ๊ะ บีมาถ่ายบรรยากาศยามเย็น ให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนดูนะคะ วันนี้รถไม่ค่อยติดนะคะปกติ ถนนหน้าบ้านมีจะเนี่ยถนนหน้าคอนโดจะรถติดมากแต่วันนี้ไม่มีรถเลย ไปซื้ออาหารให้คุณชายนะคะ คุณชายอยากกินปีกไก่ <laughs> เดี๋ยวบีจะให้ดูบรรยากาศยามเย็นนะคะ บรรยากาศช่วงรถติดเลย รถติดมากตอนนี้ มีแต่น่องอ่ะกินได้ไหม ห้างนี้
ไอศครีม
เงียบเนาะ
ไอศครีมทำ สมมงว่ามีเค้กด้วยอันนี้
โอเคลูก นี่นะคะ
อันไหนเอ้ยมันก็อันเดียวกันน่ะ
ลูกสาวอยากกินกินได้ไม่เป็นไรอย่าไปกินเยอะลูกมันมีอันละ59กับ39 บาท
ตอนละ100อ่ะ
โอ้ยไอ
เอา 59
เค้กน่ากินอ่ะ
นี่คุกกี้
ซื้อไอติมไปให้นางแล้วแต่นาง แต่ที่นี่สะอาดมากเลยนะ อ่ะรอลูกสาวบีแป๊บหนึ่งนะจ๊ะไม่รู้นางจะกินอะไรไม่รู้ นางบ่นว่าอยากกินไอศครีมอยู่นะ นางบอกว่าแม่พาไปซื้อไอศครีมหน่อย ตึกนี้จะอยู่ใกล้ๆบ้านใกล้ๆคอนโดบีนะคะ ตรงข้ามกับคอนโดบีเลยนะ โอเคนะคะ วันนี้บีก็ขอจบ คลิป แค่นี้นะคะ ฮะ ของมัน
ไม่มีได้กิน มันมีช็อกโกแลตกับมิ้นท์หนูไม่ชอบมิ้นท์อ่ะ
เอาช็อกโกแลต ช็อกโกแลตก็ไม่ชอบเหรอ
ชอบช็อกโกแลต
ชอบช็อกโกแลต
เราไม่ชอบมิ้นท์เอ้ยนี่ร้านสวยเนาะ
ทำแบบว่าแบบ ลุกแบบ อะไรนะ
ดูแบบนั่ง
อ่ะผลสุดท้ายนางก็ไม่ได้นะจ๊ะ
อันนี้เหมือนขายมา2 ปีแล้ว
ก็ที่เรามาซื้อวันนั้นไง
อันนี้คือ ทุเรียนก็ตั้งแต่วันที่เรามาซื้อด้วย ไม่ได้เปลี่ยน เชื่อปะ
เชื่อ
เพราะไม่มีเวลาเปลี่ยน ก็ใส่ไว้อย่างนี้แหละ
อ่ะลูกขาจบคลิปให้แม่หน่อย จบคลิปให้แบบนี้หน่อย
ไม่เอา
ไว้ แกจะเอาผักอะไรนะ มีกระเทียมด้วย ตอนนี้บีก็ถึงบ้านแล้วนะคะ บีได้ผักบุ้งมาสองกรัม เดี๋ยวบีจะมาผัดนะคะ ผัดผักบุ้ง ไม่ไฟแดงนะคะ ผัดผักบุ้งธรรมดา ไก่บาร์บีคิวนะคะ อันนี้ของแฟน กินกับสลัด อ่ะ เดี๋ยวบีรอกระทะไปแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวรอกระเทียม หอมก่อนนะคะ แล้วก็เอาผักบุ้งลงไปผัด บาร์บีคิวนะคะ กินกับสลัด โอเคนะคะ เราก็มาปรุงรสเลยนะจ๊ะ ปรุงรส ปรุงรสก็จะมีซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาว นิดหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันหอย ฉันไม่หิว ใส่น้ำมันหอยแล้วก็ใส่ รสดีไปนิดนึง เป็นไรลูก
Bill, I only eat a few. Mom make 10. Ooh, spicy.
โอเคนะคะ สุกแล้วเราก็ตักออกใส่จานเลยจ้า ผัดผักบุ้งนะคะ ไม่ได้ใส่เนื้อสัตว์ไม่ได้ใส่อะไรนะ ใส่แค่น้ำมันหอยแค่นั้นเอง เพราะว่าบีจะกินกับน้ำพริก บีเป็นคนกินง่ายนะคะ แค่มีน้ำพริกบีก็อยู่ได้ เพราะว่าช่วงเย็น จะไม่ค่อยกินอะไรเยอะ ได้แล้วค่ะ ผัดผักบุ้งน้ำมันหอย นี่เลยค่ะ หน้าตาน่าทานไหมคะ เดี๋ยวบีจะให้ดูน้ำพริกเนาะ น้ำพริกที่บีแบบชอบ กินมาก นี่เลยค่ะ เป็นน้ำพริกแจ่วลาว น้ำพริกแจ่วลาวนะจ๊ะ นี่เนื้อหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลย รสจัดจ้านนะคะ รสจัดจ้านมาก อร่อย อร่อยมาก ต้องมีติดบ้านไว้นะคะ วันไหนที่ไม่อยากกินอะไรก็เอาน้ำพริกมากิน เบื่ออาหารก็เอาน้ำพริกมากินได้ เจียวไข่ต้ม ไข่ต้มกินกับน้ำพริกอร่อย นี่เลยค่ะ มีเมนูดินเนอร์ของบีคืนนี้นะจ๊ะ โอเคนะคะ บีขอตัวทานข้าวก่อนนะคะ มาค่ะทุกคน มากินมะม่วงด้วยกันนะคะ มากินด้วยกันค่ะเพื่อนๆ บีอยากกินมา นานมาก แถวบ้านบีจะไม่ค่อยมีอะไรกินนะคะ นอกจากเซเว่นเนาะ แล้วก็ ส่วนมากก็จะไปซื้อที่ Tops Market หรือว่า market ใกล้ๆบ้านเนาะ แต่ว่าส่วนมากจะไม่มีมะม่วงเปรี้ยวกินนะคะ ส่วนมากก็จะแบบว่าเป็นมะม่วงที่แบบว่าไม่เปรี้ยวอะ มะม่วงมัน มะม่วงสุกอะไรอย่างเงี้ย หากินมะม่วงแบบเปรี้ยวๆแบบนี้ยาก วันนี้บีไปส่งของมาบีก็เลยได้มา มาค่ะ เปรี้ยวสะใจมากเลยค่ะ สะใจนางบีมากเลย บีจะชอบกินพริกเกลือนะ กรอบด้วย เขาเรียกมะม่วงอะไรลูกเล็กๆอ่ะ ใครรู้คอมเมนต์ บอกบีหน่อยนะคะ บีไม่รู้ว่ามันชื่อมะม่วงอะไรลูกน้อยๆอ่ะ เกลือ เปรี้ยว สะใจ อ่ะชิ้นสุดท้ายนะคะ บีไปแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเพื่อนๆน้ำลายแตก นี่เลยนะคะ บีไม่ชอบกินน้ำปลาหวานนะ ลูกสาวอยากกิน ลูกสาวบอกว่าเอามาด้วย ปกติบีจะไม่เอานะ บีจะบอกเขาว่าไม่ต้องเอา ไม่ต้องใส่มาให้ เป็นแบบเนี้ย น้ำปลาหวาน โอเคนะคะ ไปแล้วจ้า